วิธีที่ 1 คือใช้ตัวล็อกพลาสติกแปะทิศทางแบบนี้ครับผม และวิธีที่ 2 คือใช้ cable tie แบบนี้ อันนี้ผมจะเปิดช่องด้านหน้าไว้นะครับ ก็คือจะเป็นชั้นสูงขึ้นไป สวัสดีครับ Asia Modern Work ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวการประกอบชั้นวางสินค้าจากตะแกรงเหล็ก diy นะครับ นี่ครับผม ซึ่งจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันครับผม วิธีที่ 1 คือใช้ตัวล็อกพลาสติกแปะทิศทางแบบนี้ครับผม และวิธีที่ 2 คือใช้ cable tie แบบนี้ ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 2 ครับ วิธีที่ 2 คือใช้นี่ครับผม cable tie ที่ผมใช้ในตัวอย่างเนี่ยรู้สึกจะเป็นขนาดน่าจะ 4 นิ้วครับผม ก็ซื้อจากร้านค้าทั่วไป ข้อดีของการประกอบด้วย cable tie เนี่ยคือเราใช้แค่ตะแกรงเหล็กเราไม่ต้องใช้ตัวล็อก ซึ่งตัวล็อกเนี่ยมันจะมีราคาแพงกว่า cable tie ส่วน cable tie ราคามันจะถูกกว่ามาก ส่วนข้อเสียของการใช้ cable tie เนี่ยคือมันเมื่อเรารัดแล้วเราถอด cable tie ไม่ได้ หรือจะถอดก็คือต้องตัดเท่านั้นครับผมเหมาะสำหรับงานที่คือ fix ใช้ยาวๆ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออก เดี๋ยวผมจะลองประกอบชั้นวางของตะแกรงเหล็กด้วย cable tie ให้ดูนะครับ ไปครับผมร้อยครับนี่ครับผม ชั้นวางของตะแกรงเหล็ก diy ด้วยการประกอบชั้นวางของตะแกรงเหล็ก diy ด้วย cable tie ครับ ถ้าเราจะต่อเพิ่มด้านข้างหรือขึ้นไปด้านบนก็เอาตัวแผ่นเนี้ยมาประกอบเพิ่มอีกได้เลย สุดท้ายขอ ฝาก Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ Asia Modern Work และผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ WOW Production ของเราด้วยนะครับ